ก็สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี FC ทุกท่าน ที่ติดตามจ่าไหวทุ่งนาพาฝันสวรรค์บนดิน วันนี้จ่าไหว ก็จะนำพาพี่น้องมาที่ ทุ่งนาพาฝันสวรรค์บนดิน วันนี้เป็นวันที่ 13 เดือนตุลาคม ผมอยากจะบอกว่าที่ผมมาพบปะพี่น้องวันนี้ ผมจะพาพี่น้องมาที่ ต้นไม้ต้นหนึ่งนะครับ พี่น้องทุกคนอาจจะทราบว่าต้นไม้ นี้บางคนก็อาจจะไม่ทราบว่าต้นไม้นี้เป็นต้นอะไรนะครับ จ่าไว้บอกได้เลยว่าต้นไม้ต้นนี้คือต้นประดู่นะครับ ประดู่ เป็นพืชเศรษฐกิจนะครับพี่น้อง หรือว่าเป็นไม้เศรษฐกิจ อย่างที่ พ่อหลวงนะครับวันที่ 13นั้นนี้เป็นวันแห่งนะครับ การความโศกเศร้าของ พ่อหลวงรัชกาลที่ 9 ของเรานะครับ ท่านเสด็จขึ้นสู่สวงสวรรคาลัยนะครับ มีใครบ้างไหม วันที่พ่อหลวงนะครับเสด็จขึ้นสู่สวงสวรรคาลัยวันที่ 13 เดือนตุลา คนทั่วไทยทั่วล่า ร้องไห้คร่ำครวญโหยหา เสียอกเสียใจกับการจาก เสด็จขึ้นสู่สวงสวรรค์ของพ่อหลวง แต่มีใครบ้างไหมที่จะ นำเอา ปรัชญา เศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวงมาปรับใช้ ใน ชีวิตประจำวัน นำมาเป็นตำนาน แต่จ่าไหวคนหนึ่งแหละ เป็นคนที่จะสืบสานตำนานเดินตามรอยพ่อ วิธีแห่งความพอเพียง วันนี้จะนำพี่น้องมาดูต้นประดู่ ประดู่เป็นไม้เศรษฐกิจพี่น้อง นี่ก็ประมาณเกือบ10 ปีแล้วจะไว้ปลูกไว้ที่นี่ ก็ เส้นรอบวงก็ประมาณเกือบ50 เซน จ่าไว้เคยได้ นำเสนอ ต้น พยุงไปแล้ว แต่วันนี้มาเสนอ ต้น ประดู่ ประดู่ก็คือไม้เศรษฐกิจ พ่อหลวงบอกว่าปลูกพืช3อย่างประโยชน์4อย่าง พืชกินได้พืชใช้สอยพืชเศรษฐกิจและประโยชน์ที่4ก็คือจะได้ความ ร่มเย็นความอุดมสมบูรณ์มาโดยเราไม่ต้องทำอะไรคือประโยชน์ที่4เราไม่ต้องปลูกอีกแล้วเราปลูกพืช3อย่างปลูกพืชกินได้พืชใช้สอยแล้วก็พืชเศรษฐกิจ นี่คือพืชเศรษฐกิจ นะครับพืชเศรษฐกิจไม้ประดู่ ตอนนี้ อายุได้10 ปี เส้น รอบวง ประมาณ50 เซน ถ้าอีกประมาณ20 ปีจ่าไหวก็จะอายุ70 ปีช่วงนี้จ่าไหวอายุ50 ปี อีก20 ปี ต้นไม้ต้นนี้ก็จะได้30 ปีมีแก่น แล้วก็จะแข็งแรงมากรองจากต้น พยุง อยากจะมาบอกพี่น้องว่า ไม้เศรษฐกิจ อันนี้ก็ไม่แพ้ไม้พยุง นี่คือไม้เศรษฐกิจครับ ประดู่ อีก30 ปีอีก20 ปี จ่าไหวก็จะขายต้นพยุงต้นประดู่ต้นนี้ได้ ต้นละ ไม่ต้องถึงแสนครับ ประมาณ 50,000 บาทพอ จ่าไหวก็อยู่ได้แล้ว
ไปศึกษา หาความรู้มุ่งสู่ เกษตรพอเพียงแหล่งเรียนรู้ชุมชน วิธียั่งยืนในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าว บันทึกเรื่องราวจากสวัยให้จดจำ